แม่นๆนี่ฝันว่าจะได้ครับงวดก่อนที่ฝันว่าได้แปดสองนั่นไหม
งวดฝันว่าได้แปดสองมันก็ฝันว่าเขาบอกจังซี่ล่ะ
อืมออกมาทำนองเดียวกันนี่
แม่นเฮาต้องจำเอาความฝัน คนคนใดบอกคนใดว่าจังใดเฮาก็ฟังเอาจำเอาคือใด เออ
แต่ตามพอพงนี่ก็ว่าฝันแม่นมาตลอดแต่แม่นบ่ค่อยได้มีเวลาไปตามเนาะแต่งวดนี้เอายืนยันฟันธงให้พี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ที่รับชมเนี่ยมีตัวใดเนี่ยครับผมที่แปลออกมาแล้วจาก
ที่ที่แม่นๆนี่
ครับ
มันมีอยู่สี่สี่สองหก
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับสร้างทุกท่านนะครับเด้อนะครับมื้อนี้นะครับแอดมินจะเดินทางนะครับผมนะครับไปตามแนวทางของพ่อพงคนฝันแม่นนะครับหลังจากที่งวดก่อนเพิ่นได้แปดสองนะครับเพิ่นก็เลยอยากสิมาแบ่งปันให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณาในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตัวเลขสิเป็นตัวใดเลขความฝันแปลออกมาแล้วเป็นตัวใดนะครับให้ท่านผู้ชมจดไว้นะครับเด้อจดไว้นะครับเพราะว่าเพิ่นฝันมาแม่นนะครับและมีก็มีโอกาสได้มาตามนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับอยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างนะครับไปรับชมคลิปกันนะครับเพียงไม่เข้าโฆษณาก็เป็นหนึ่งกำลังใจแล้วนะครับผมไปดูคลิปกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คือมืดคืออันนี้แท้เนาะ
เออเท่คือเก่า
ได้ข่าวว่าฝันดีงวดนี้ฝันแน่ละติพ่อใหญ่พงษ์
ฝันแน่แล้วฝันแน่แล้ว
ฝันฝันเกี่ยวกับหยังครับเรื่องความฝันของพ่อนี่
<laughs> ฝันเกี่ยวกับบ้านแน่เกี่ยวกับ รถกับเรือแน่ไปตัวชีพแล้วความฝันเนาะคนเฮา
อืม
บ่แน่นอน นอน
ฝันฝันงวดนี่มีงวดก่อนนี่ฝันเขาว่าฝันแม่นงวดก่อนนี่เขางวดบ่ได้ตามให้ งวดนี้ฝันแล้วติพ่อ
ฝันแล้ว ฝันแล้วฝันแล้ว
ฝันว่าจังไดพ่อได้บอกให้ฟังบ่มีตัวเลขบ่พอค่ะ เอฟ ซีครับเนี่ย
ฝันมือขึ้นว่านนี่ฝันว่าสร้างเขามาเฮ็ด เฮียนให้สร้างนี่
ครับ
เขามาวัดสังกะสี
ครับ
วัดสังกะสีหลังคาเขาว่า อ่า สองร้อยว่าสี่ร้อย เท่าไหร่หก หกสิบสองวะ
ในความฝันน่ะ
ในความฝันสี่หกสองเขาว่า
สี่หกสอง
แม่นสังกะสีเขาจักวัดเขาวัดหลังคานะเขาบอกลูกน้องเขาว่าสี่หกสองเขาว่าสั
ครับ อืม
สี่สองหกเออสี่สองหกมันเป็นสี่หกสองสี่สองหก
สี่สองหกสี่หกสองก็อยู่ในโตวินวินแหละเนาะ
ไอ้สี่สองหกเขาว่าห่วย ก็ฝันมาเมื่อคืนมันมาฝันแปลกประหลาดบาด
ครับฝันแนวใดอีกบัดนี้
เมื่อคืนก็ฝันอีกเลย
ครับ
ฝันว่า พ่อใหญ่มอเว่าให้ฟัง
ครับ
พ่อใหญ่มอเว่าให้ฟังว่าพ่อใหญ่มอ เพิ่นว่าเลขงวดนี้ มันออกอยู่ ท้ายรถเจ้าเด้พ่อใหญ่พงเพิ่นว่า
เอ้าท้ายรถหยังมอเตอร์ไซค์บ่
เออ เออท้ายรถใหญ่รถเจ้ามันรถรถคันใหญ่เจ้าไป
รถเข็นสร้างบ่รถคันใด
เออรถเข็นสร้าง
โอ
ถอยหลัง้มาเพิ่นว่าเขาสิเขาสิเข้าบ่ได้รถเข็นปูนไปมันสิไปบ่ได้เพิ่นว่าถอยมาถอยมา
อืม
เพิ่นว่าเท่านั้นนั่นแหละแรกมันจะออกยันรถเจ้านั่นเรารถเข็นปูนมันสิตำเรา
โอ้ในรถหกล้อรถเข็นสร้างน่ะ
เออมันบ่ได้ออกตัวนั้นมันออก ศูนย์ศูนย์สามสี่เขาว่าบัดเออเอาทั้งหลังมาไว้ทั้งหน้า
อืม
ไอ้เลขรถมันไม่ศูนย์เออสามสามสี่ศูนย์เนาะ
สามสี่ศูนย์ทะเบียนรถหกล้อน่ะ
เออหนึ่งสามสี่ศูนย์ แปดสองหนึ่งสามสี่ศูนย์
แปดสองขีดหนึ่งสามสี่ศูนย์
แม่นบัดนี้มันว่าไอ้ถมใหญ่มอนี่ว่าถอบตนี่ มันเอาศูนย์ลงไปทั้งหนาเพิ่นว่าศูนย์แต่ตอนมันศูนย์นี่ มันรถมันจำกันนี่มันต้องเอาศูนย์ไปไว้ทั้งหน้าศูนย์ศูนย์สามสี่เพิ่นว่าเพิ่นบอกเท่านั้นล่ะ
อืมศูนย์สามสี่
ออกแน่ๆเพิ่นว่างวดนี้ออกแน่ๆ
ศูนย์สามสี่ออกแน่ๆ
เออทมเป็นคนบอกแต่ว่าเฮาฝันเฮาฝันว่าซื่อๆ
อืม อืม งวดก่อนว่าฝันแม่นๆนี่ฝันว่าจะได้ครับงวดก่อนที่ฝันว่าได้แปดสองนั่นไหม
งวดฝันว่าได้แปดสองมันก็ฝันว่าเขาบอกจังซี่ล่ะ
อืมออกมาทำนองเดียวกันนี่
แม่นเฮาต้องจำเอาความฝัน คนคนใดบอกคนใดว่าจังใดเฮาก็ฟังเอาจำเอาคือใด เออ
แต่ตามพอพงนี่ก็ว่าฝันแม่นมาตลอดแต่แม่นบ่ค่อยได้มีเวลาไปตามเนาะแต่งวดนี้เอายืนยันฟันธงให้พี่น้อง
แม่น
เอฟ ซี ที่รับชมเนี่ยมีตัวใดเนี่ยครับผมที่แปลออกมาแล้วจาก
ที่ที่แม่นๆนี่
ครับ
มันมีอยู่สี่สี่สองหกกับ นี่ล่ะศูนย์ศูนย์สามสี่
สี่สองหกศูนย์สามสี่
แม่น
โอ้สี่สองหกจดได้ครับพี่น้องศูนย์สามสี่
เท่านั้นล่ะ
มีเท่านี้
มีเท่านั้นแต่มันอยากอยากจะมือหนาแต่ว่าฝันจังสี่มันมันเคยได้ตั้งแต่ต้นตอนแรกๆสินะเลย
อ่ะ อืม โอ้คันฝันแต่เริ่มวิกเริ่มงวดแล้วนี่ส่วนมากสิแม่นกว่าฝันไปปลายเนาะ
แม่น
อ่ะอาสิเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าว่างวดหน้าเขาอีกเขาก็มาตามเด้อท่านใดสิให้ตามพอพงนะครับก็สามารถที่สิตามได้ทางช่องเฮาแล้วก็ทีมงานสุผู้ทุกช่องนะครับผมสำหรับพอพงงวดนี้ก็จังเป็นแนวทางคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นะครับผิดถือก็บ่ว่ากันเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นแนวทางได้มาแบ่งปันให้ให้เป็น คือใครว่ามาตีความฝันมาแปลความฝันให้นะครับตามพอพงเพิ่นก็ถือมาประจำนะครับงวดก่อนแปดสองก็ได้นะครับแต่แอดมินบ่ได้ไปตามงวดนี้แอดมินก็เลยมีโอกาสได้มาตามหอนเฮียนหอนบาทเลยนะครับผมก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับต้องขอบคุณพ่อพงหลายๆครับที่ได้ให้มาแบ่งปันครับ
ครับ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 ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ ครับ ครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับนั่นก็คือแนวทางนะครับความฝันของพ่อพงนะครับเด้อพ่อพงคนฝันแม่นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่จดไว้หรือสินำไปลงทุนนะครับถ้าเกิดว่างวดหน้านะครับมีโอกาสหรือว่าเข้านะครับแอดมินก็จะได้เดินทางนะครับมาหาแนวทางนะครับแนวทางของพ่อพงเหมือนเดิมนะครับแอดมินก็เดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับเพียงมาข่าวโฆษณากับเป็นกำลังใจให้แล้วนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับจากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างสวัสดีครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง